งามบ่จ้าพี่น้อง มารอบแลงค่ะ เคลียร์ออกพี่น้อง กินท้องละงางเลย ดอกสะอาดสวยดีค่ะ โอ้ย เห็ดไข่คืองามแท้พี่น้อง เบิ่งแต่หัวก็เป็นตาแซ่บ
หัวคือหยังเจ้าวะ
เบิ่งแต่หัวก็เป็นตาแซ่บ พุ่นดอกหนึ่งเกือบเหยียบ เห็ดเขาไข่ สวยๆ ไปเอาเห็ดเขาไข่ดอกนะ งาม มา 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 น้ำ น้ำ สวยๆ เลยค่ะ สวยๆ เลยค่ะ โอ้ พี่น้อง งามแฮง บานใหม่ๆ เลยจ้ะ ไป ว้าย ยุงคือหลายแท้พี่น้อง ยุงกะกัด น้ำ <laughs> น้ำพี่น้อง น้ำ โอ้ย งามหลายจ้ะ อ่ะ สวยเลยจ้ะ ปะ ยุงหลาย มันเสียงหอม หอม หอม หอมพี่น้อง หอม หอมเห็ดไข่ เห็นบ่พี่น้อง งามบ่จ๊ะ งามเลยจ้ะ จ้ะ สวยๆ โอ้ย ยุงหลายดีพี่น้อง ไป หาค่ะ หา ยุงคือหลายแท้พี่น้อง โอ้โห ตาย ตาย ตอมหน้าตอมตา ไป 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 ยุงหลาย ยุงหลาย
โอ้ ยุงก็ได้
โอ้ โหลดแล้ว ยุงหลายจักเลย โอ้ย ยุง ยุง พี่น้อง ยุง มาค่ำ ไป ยุงถือ โอ้ย ยุงหลายหลายพี่น้อง จ้ะ ฝ่าว ฝ่าว พี่น้องเอ้ย ยุง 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 ไป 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 บาดจิโถ มางามแท้พี่น้อง เห็ดยามแลง งามหลาย ไป ไป เฮ็ดยามแลง นอนกิน มามื้อเช้าบ่เห็นพี่น้อง เห็นรอบบ่าย รอบแลง จ้ะ หอมเป็นเสื้อต่อไป ดอกหนึ่งจ้ะ ไป อยู่นำกันพี่น้อง เกือบเหยียบ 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 ไป โอ้ หนอนกินแล้ว ชิบ จ้า ตูมหน่อยเก็บมาแต่ทางนั้น ทางหนึ่งหัน อ่ะ เสร็จ ชิบ จ้ะ งามงาม จ้า ไป โอ้โห โอ้โห แตง งามพี่น้อง ไป ยุงคือหลายแท้ ไป ยุงหลายหลาย มื้อเช้าก็มา แต่ว่าบ่เห็นมัน มันเป็น งามๆ เลยค่ะ ออกใหม่ๆ งามบ่ค่ะ สวยๆ งามๆ เลยจ้ะ ไป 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 โอ้โห โอ้โห งามพี่น้อง
งามอยู่
งาม
เอาเลย เอาเลย พี่ที่ล่ะ
โอ้โห โอ้
บ่นี่
จะเดี๋ยวมาจะตั้ง
แนมกล้องเลยนะ
งาม มื้อเช้าก็มาพี่น้อง แต่ว่าบ่เห็นเพิ่น ยุคโควิดค่ะ ประหยัดค่ากับข้าว หาเข้าป่าพี่น้องเอ้ย เข้าป่าเข้าโคกไปสิล่ะ ยุคโควิดไปไสบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ จ้า พอแกงเด้อพี่น้อง พอแกงแล้วจ้า งามบ่จ้า กำลังพอกิน มันแล้งหลายพี่น้อง ดอกเห็ดก็บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดนะคะ คันแม่นได้น้ำได้ฝนดีๆ นี่ โอ้ย ดอกทอจานเลยนะคะ แถวนี้ โอ้ เสียงปอกเลยพี่น้อง งามงามพี่น้องเอ้ย บานใหม่ๆ เข่งๆ เลย มื้อเช้านี่คันมานี่บ่ได้บานเด้อค่ะ แต่ว่ามื้อเช้ามาบ่เห็นเพิ่นค่ะ อ่ะ บ่เป็นหยัง ของเฮาคือเก่า แซ่บคือเก่าค่ะ บานใหม่ๆ กรอบกรุบๆ หาต่อจ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดของเฮา อาหารแลงค่ะ อาหารแลง มารอบบ่าย รอบ 4 โมงแลงนะคะ นี่ละค่ะ ก็ได้พอแกงพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เฮียโอ Channel ค่ะ ไป บ๊ายบาย ไปแกงเห็ดมื้อแลงพี่น้อง